สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่คือดวงประจำวันที่1ถึง15 มีนาคม พศ 2567 นั่นเองนะ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆ และเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปดีๆออกมานะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่กด Super Thanks ให้อาจารย์มากเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์มากๆเลยนะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอด ID ด้านล่างมาได้เลยนะ อาจารย์มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้นะคะ ใครที่สมัคร VIP 999 บาทถามไม่จำกัดคำถามตลอด 30 วันนะคะ อาจารย์จะแจกวอลเปเปอร์เสริมดวง เฉพาะบุคคลนะคะ ให้ไปเลย 199 บาทนะ หรือว่าใครสนใจอยากได้วอลเปเปอร์เสริมดวงแล้วก็ของมงคลต่างๆนะคะ ก็ทัก ID ด้านล่างมาได้เลยนะ มาเริ่มกันที่คนที่เกิดลัคนาราศีเมถุนนะคะ หรือว่าคนที่เกิดราศีเมถุนนะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ ในช่วงแรกอาจารย์จะขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ อาจารย์จะสับไพ่สดๆนะคะ ทุกๆคลิปเลยนะ เพื่อความแม่นยำนะคะ ใครที่รอไม่ไหวนะ ให้เลื่อนไปในช่วงของคำทำนายได้เลยนะคะ อาจารย์ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ การแชร์ การติดตาม แล้วก็ Super Thanks ของทุกๆคนมากๆเลยนะคะทำให้อาจารย์นะมีแรงในการทำคลิปดีๆต่อไปได้อีกยาวนานเลยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่สงสัยอะไรสามารถเม้นถามกันมาได้นะคะ แล้วก็เม้นน้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะคำทำนายดีๆก็น้อมรับไปนะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ สุขภาพกันก่อนเลยนะคะ สุขภาพอาจารย์จะขออนุญาตใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายนะคะ สุขภาพของชาวราศีเมถุนในครึ่งเดือนแรกจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ชาวราศีเมถุนให้คุณระวังเรื่องสภาพจิตใจให้ดีนะ อาจจะมีความเครียดสะสมเกิดขึ้นนะคะ มีอาการปวดหัวไมเกรนแล้วก็อาจถึงขั้นเป็นซึมเศร้าได้เลยนะ แล้วก็ระวังความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องไขมันสะสม น้ำหนักขึ้นง่ายนะคะ ติดหวานติดชากาแฟนะ ดูเหมือนกับว่าในช่วงนี้สุขภาพของคุณนะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ใครที่ยังไม่ได้ไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ อาจารย์แนะนำให้ไปตรวจนะ ทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตนะคะ หาอะไรทำนะ หาอะไรทำผ่อนคลาย ดูหนังฟังเพลงนะคะ จะได้ไม่เครียดตลอดเวลาเนาะ เรามาดูเรื่องโชคลาภกันต่อค่ะ โชคลาภนะคะ คุณจะได้รับเงินพิเศษ มีการแบ่งเปอร์เซ็นต์จากการทำงาน อาจจะมีผลพลอยได้เรื่องเงิน ตามมาด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงาน แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องการเสี่ยงโชคนะคะ ดูเหมือนกับว่า ช่วงนี้โชคยังไม่มีนะจ๊ะ จะได้โชคจากการงานมากกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มอ่านไพ่ออราเคิลกันนะ ไพ่ออราเคิลกลุ่มแรกนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ไพ่ใบแรกนะ การงาน ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือผู้ชายที่มีจิตใจเป็นผู้หญิง จะให้ความเอ็นดู ดูแลคุณดีมากๆเลย และจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ แต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ จะมีงานเร่งงานด่วนเข้ามาเยอะมากนะคะ ให้คุณนะคะบริหารงานให้ดีๆนะคะ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ จะมีผู้ใหญ่คนนี้แหละค่ะ คอยดูคอย สอนเราอยู่นะคะ แล้วก็ในครึ่งเดือนนี้เนี่ย คุณเป็นคนที่มีไฟในตัวเองมาก คุณตั้งเป้าอะไรไว้แล้วเนี่ย คุณก็ทำให้ได้นะคะ เพราะว่าไฟมาแล้ว ความขี้เกียจมาแล้ว อย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆความขี้เกียจมาแล้ว ความขยันมาแล้วนะคะ อย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ คือคุณเป็นคนที่มีไฟแล้วก็มีความขยันมากๆในช่วงนี้ มันส่งผลให้คนรอบข้างที่ทำงานเนี่ย เห็นถึงความตั้งใจ เห็นถึงความทุ่มเทในการทำงานของคุณนะคะ ไม่ว่าจะมีงานเร่งงานด่วนมาแค่ไหนนะ คุณก็เอาอยู่นะจ๊ะ เหนื่อยหน่อยจ้า แต่ว่าผ่านไปได้แน่นอนนะ ต่อไปมาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงิน ใช้เงินแก้ปัญหาจริงๆเลยในครึ่งเดือนแรกนี้นะ ชาวราศีเมถุนคุณอาจจะใช้เงิน เพื่ออะไรบางอย่างให้ตัวเองสบายขึ้นหรือว่าให้ตัวเองเนี่ย ทำอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ คุณจะเจอช่องทางการหาเงินที่สามารถปลดหนี้ได้นะ และถ้าเคยมีปัญหาทางการเงิน คุณจะเจอช่องทางในการคลี่คลายปัญหาการเงินนั่นเองนะคะ เริ่มหมดทุกข์หมดโศกแล้วนะ การเงินจากที่ไม่เคยดีนะคะ ก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นนะ เดี๋ยวคุณจะมีการใช้เงินเนี่ยจ้างหรือว่าให้สินน้ำใจนะคะ เพื่อให้คนอื่นเนี่ยช่วยงานตัวเองนะ รวมถึงกระทั่งอาจจะมีการลงทุนศึกษาอะไรบางอย่างเพิ่มเติม อาจจะไปเรียนคอร์ส ออนไลน์หรือว่าคอร์สเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสนใจนะคะ เพื่อเพิ่มความรู้แล้วก็เพิ่มช่องทางในการหาเงินให้คุณมากขึ้นนะ ต่อไปมาเรื่องความรักกันบ้างค่ะ ความรักของอาจารย์จะมีทั้งหมด 3 สถานะนะ จะมีสถานะโสด คนมีคู่นะคะ แล้วก็ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คนมีคู่คือคนที่คบแล้วก็คุยกันยังไม่ถึง 6 เดือนนะคะ และก็คนมีคู่คือคนที่คุยแล้วก็ คบกันเกิน 6 เดือนแล้วค่ะ ส่วนคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยคือคนที่คุยแล้วก็คบกันยังไม่เกิน 6 เดือนนะคะ อ่ะมาคนโสด คนโสดจ๋าระวังจะมีคนเข้ามา เขาจะเข้ามาแบบหลอกลวงเราอะนะคะ คนนี้เป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนเก่งทั้งเรื่องการงาน เป็นคนที่ คนอื่นเนี่ยต้องนับหน้าถือตานะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาเนาะ เจอคนที่มี power คุณก็เก่ง เขาก็เก่งเนี่ย ระวังเจอเรื่องอะไรบางอย่างที่คุยกันแล้วไม่ลงรอยกัน เพราะว่าเก่งกับเก่งมาอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ถามว่าจะไปด้วยกันรอดไหม รอดแน่นอนค่ะ เป็นรักที่ดีนะ เป็นรักที่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงนี้ดูให้ดีนะ สรุปก็คือจะมีมามากกว่า1คน ดูให้ดีว่าใครที่โกหก และดูให้ดีว่าใครที่เป็นคนที่จริงใจนะคะ เลือกให้ดีนะ ใครที่เก่งนะคะ คือคนนั้นแหละค่ะ คู่คุณนะ เขาจะมีมาเก่งทั้ง คู่แหละค่ะ แต่มันจะมีคนที่เก่งมากกว่า และเก่งแล้วเข้ากับคุณได้ มันจะมีประเภทที่ว่าเก่งเหมือนกัน แต่ว่าแย้งคุณทุกอย่างเพื่อเอาชนะ อันนี้จะไม่ใช่นะคะ ต่อไปคนมีคู่กันบ้างค่ะ คนมีคู่คะปัญหาต่างๆนะคะที่ เคยมีมาในอดีตนะคะจนถึงปัจจุบันเนี่ยคุณจะหาทางแก้ไขได้นะ คนมีคู่นะ คุณอาจจะหันหน้ามาคุยกัน แล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาในเรื่องนั้นได้นะคะ ทีนี้ คุณเนี่ยมีคู่ที่ คู่คุณในช่วงนี้จะมีความสง่ามากๆเลยเนาะ ไม่คุณก็เขาเนี่ยมีโอกาสผอมลงหรือว่าอวบอั่นขึ้นมามีน้ำมีนวลนะคะทีเนี้ย คุณจะหันกลับมาดูแลตัวเองนะคนมีคู่ทั้งคุณและเขาเนี่ยจะหันกลับมาดูแลตัวเองเพื่อหุ่นใหม่ออกกำลังกายใหม่เพื่อ ทำให้ตัวเองอ่ะดีขึ้นถึงแม้จะมีคู่แต่คุณก็อยากที่จะออกกำลังกายให้ตัวเองดีขึ้นอยู่เสมอนะคะ คนรักคอยผลักดันให้เราประสบความสำเร็จค่ะคือ เป็นคู่ที่ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันนะคือเขาสามารถช่วยให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะคนคนนี้ปรึกษาเขาเยอะๆค่ะเขามีคำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาที่ดีให้เราได้นะคะ ต่อไปมาถึงคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูงมากแล้วก็มีเอกลักษณ์มีเสน่ห์ในตัวฟ้าเปิดแล้วแหละ ตอนนี้ฟ้าเปิด อยากให้คุณเนี่ยได้คุยและคบกับใครนะคะสักคนหนึ่งทีนี้คุณต้องลืมแฟนเก่าที่คุณยังลืมไม่ได้เสียก่อนแล้วคุณจะเจอคนที่ฟ้าส่งมาค่ะ นะคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต่อให้คุณยังลืมคนเก่าไม่ได้นะคุณคุยกับใครใหม่ๆทุกคนนะคะ คุณก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จนะเพราะคุณไม่ได้รักเขาจริงเนาะคุณไม่ได้รักเขาจริงคุณรักตัวคุณเองนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องลืมเรื่องเก่าๆไปก่อนนะแล้วถึงจะเริ่มใหม่ได้นะคะ เรามาดูกันว่าไพ่พระแม่การีมีอะไรฝากถึงคุณคะชาวราศีเมถุนค่ะ ได้ไพ่พระแม่การีหมายเลขที่38นะข้อความจากพระแม่ถึงคุณค่ะ ในช่วงเวลาที่เราต้องการเผชิญกับอุปสรรคและการเปลี่ยนแปลงเราอาจจะรู้สึกเครียดและไม่มีความสุขอย่างไรก็ตามถ้าเราเปิดโอกาสให้ใจของเราได้มีความสุขความเบิกบานบ้างเราจะได้พบกับดวงอาทิตย์ที่นำพาแสงสว่างอันอบอุ่นมาให้เราไพ่ออราเคิลใบนี้ไม่เพียงแต่บอกถึงความสุขที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแต่หมายถึงความสุขที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันแม้ว่าช่วงนี้ตอนนี้คุณจะกำลังดิ้นรนกับปัญหาอยู่ก็ตาม การเข้าถึงพระแม่หรือการที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึก ถึงความสุขในชีวิตจะทำให้เราสามารถฟื้นฟูเยียวยาร่างกายและจิตใจให้ดีขึ้นได้อย่างไรก็ตามไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงการมีความสุขโดยทำตามใจตัวเองจนมากเกินไป หรือมีพฤติกรรมที่เสพในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ อันจะนำมาซึ่งความทุกข์แทนความสุข เพราะนั่นไม่ใช่ความสุขที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ไพ่ใบนี้ต้องการให้เราอย่าลืมที่จะเติมความสุขในชีวิตของเรา และเพื่อเป็นการแสดงความเคารพบูชาต่อพระแม่การี ท่านพร้อมที่จะประทานของขวัญให้กับชีวิตคุณนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะ แอด ID ด้านล่างมาได้เลยนะคะ อาจารย์ยังมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะ มาถามไถ่กันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ